สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับบสยสร้างชีวิตใหม่นะคะวันนี้มาอยู่กันที่นครราชสีมาหรือว่าเมืองยะโมโคราชค่ะที่นี่ไม่ได้มีดีแค่ผัดหมี่อย่างเดียวเท่านั้นนะคะอย่างที่เห็นป้ายไปแล้วเมื่อสักครู่มีของฝากอีกอย่างหนึ่งที่จะแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักจะอร่อยขนาดไหนแล้วมีอะไรบ้างตามไปดูข้างในกันค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะตอนนี้อยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันกับคุณแพรนะคะให้คุณแพรแนะนำหน่อยค่ะภายในร้านตอนนี้เลยของที่ขึ้นชื่อที่สุดนะคะพุ่งตรงไปตรงนั้นก่อน
สวัสดีค่ะ ค่ะ
นี่เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นไส้ไก่นะคะ เป็นไส้ที่เอ่อลูกค้าทุกคนชื่นชอบเป็น
ค่ะ
signature ของเรา
ค่ะ
แล้วก็มีไส้เห็ดค่ะ ไส้เห็ดก็เอ่อเป็นไส้ที่ไม่ไม่มีเหมือนที่อื่น เป็นไส้ที่ที่แตกต่างจากเจ้าอื่นๆที่เขาทำอยู่ค่ะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็ไส้ที่ลูกค้านิยมอีกไส้หนึ่งจะเป็นไส้หมูสับค่ะ ไส้หมูสับอันนี้ก็รสชาติแบบกลมกล่อมแล้วก็ไม่ค่อยมีคนทำไส้นี้ออกมาขาย เราก็มองว่ามันแปลกใหม่ดีค่ะ
ค่ะ อื
แล้วก็ไส้หมูยองพริกเผา
ม ค่ะ
ส่วนไส้หวานของเราก็มีสามไส้นี้เลยค่ะ ไส้ถั่ว ไส้เผือก ไส้สับปะรด
อืมที่พูดอะไรได้ไม่ค่อยเยอะนะคะเพราะว่ากลืนน้ำลายอยู่ค่ะคุณผู้ชมแล้วก็นอกจากกะหรี่พัฟแล้วเนี่ยนะคะก็ยังมีขนมอื่นๆด้วยแต่ว่าความเป็นไปเป็นมาของกะหรี่พัฟบ้านคุณย่าที่เมื่อสักครู่แอบคุยกับคุณแพรว่าไม่เหมือนใครไม่มีใครเหมือนด้วยนะคะอยู่ที่ตรงไหนเดี๋ยวเราสองคนไปหาที่นั่งแล้วเดี๋ยวเราคุยกันให้คุณผู้ชมได้รับทราบข้อมูลค่ะเดี๋ยวแอบดูกันต่อก่อนนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้สังเกตได้จากการที่มันมีงาเนาะใช่เห็ด
ใช่ค่ะ
ได้ที่นั่งเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้ค่ะเราไปชิมขนมนะคะไปเลือกซื้อกันมาแล้วมีเรื่องราวอีกเยอะแยะมากมายที่จะต้องมาคุยกับคุณแพรนะคะว่ากว่าที่จะมาเป็นขนมบ้านคุณย่าเนี่ยมีที่มาที่ไปยังไงให้คุณแพรเล่าก่อนว่าเมื่อก่อนก่อนที่จะมาทำร้านขนมเนี่ยค่ะทำงานอะไรมาก่อนคะ
ค่ะ เอ่อเป็นพนักงานธนาคารมาก่อนค่ะ
มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกับขนมเลยนะคะอ่าฮะ
ใช่ค่ะ ก็ช่วงที่ทำงานธนาคารก็เป็นเอ่อ อยู่ในช่วงที่เราอิ่มตัวแล้ว
อื
เหมือนเราโดนกดดันเรื่องยอดกดดันเรื่องการทำงานเราก็เลยรู้สึกว่ามันเครียดเครียดเกินไปแล้วก็เรากำลังจะแต่งงานแล้วเราก็เลยคิดถึงว่าถ้าเรายังทำแบงก์เราก็เลิกแบบสี่ห้าทุ่มเที่ยงคืนอย่างเงี้ยค่ะมันก็ดูจะแบบเออเป็นชีวิตที่เครียดไปหน่อย
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็เลยอยากจะหางานอดิเรกหรือว่างานที่ที่เราชอบจริงๆทำค่ะ
ค่ะ
ทีนี้คุณแม่แฟนนะคะเขาก็ทำขนมกะหรี่พับเนี่ยที่บ้านเป็นงานอดิเรกเหมือนกัน
อื ม อ๋อ
ค่ะ ทีนี้ก่อนที่จะแต่งงานแพรก็เข้าไปช่วยทำไปทำไปทำทุกวันค่ะคือช่วยคุณแม่คุณแม่ก็รับออเดอร์จากเพื่อนๆคนรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นเนี่ยคือคุณแม่ของแฟนเนี่ยก็คือทำขนมอยู่บ้างแล้วเพียงแต่อาจจะไม่ได้เป็นกิจจลักษณะอะไรมากมายอืม
ค่ะ ใช่ ใช่ใช่ค่ะทำที่บ้านแล้วก็รับออเดอร์เฉพาะเพื่อนค่ะเสร็จปุ๊บแพรก็ไปช่วยทำแล้วแพรชอบค่ะพอแพรชอบแพรก็เออเหมือนแบบว่าคิดแล้วแหละว่าเอ้ยอาชีพนี้แหละที่จะเลี้ยงเราได้ค่ะ
ค่ะ อืม ขออนุญาตถามนิดนึงค่ะ คำว่าชอบนะคุณผู้ชม พอพูดถึงขนมเนี่ย มันชอบแบบไหน ชอบเพราะว่าความอร่อย
ค่ะ
หรือว่าชอบที่การที่เราได้ลงมือทำ
อืม ค่ะ
อืม
ก็อันดับแรกเลยชิมก่อนได้ได้ได้ทานครั้งแรกแล้วก็รู้สึกประทับใจค่ะเพราะว่าไม่เคยทานขนมที่มันแบบกะหรี่พับแบบนี้ค่ะคือแป้งคุณแม่จะบางใช่ไหมคะแล้วก็ไส้ก็เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวค่ะก็ชอบทานก่อนพอชอบทานปุ๊บก็อยากทำเป็นค่ะก็ไปช่วยทำแล้วรู้สึกว่ามันเพลินค่ะมีความสุขค่ะ
อืมอืม ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบอ่ะทำไปเรื่อยๆมันก็ชำนาญค่ะประมาณนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วนี่เป็นที่มาที่ไปของชื่อร้านด้วยหรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็คือคุณแม่เอ่อบ้านคุณย่าเนี่ยค่ะก็คือเป็นคุณย่าของลูกชายเราก็เลยตั้งชื่อนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นเมืองย่าโมเราก็เลยตั้งให้สอดคล้องกับเมืองย่าโมด้วยค่ะ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ประมาณนี้ค่ะ
แล้วเริ่มต้นเปิดร้านแบบจริงๆจังๆเลยแบบเอาแล้วล่ะฉันออกจากงานธนาคารฉันจะมาเปิดร้านขนมเนี่ยเมื่อปีไหนคะ
เอ่อจริงๆเริ่มตั้งแต่ปีห้าแปด
ค่ะ
ก็คือออกจากงานธนาคารแล้วก็มาทำขนมอยู่ที่บ้านรับออเดอร์ที่บ้านเอ่อขายเฉพาะใน
อืม
Facebook ก่อนค่ะก็เหมือนแบบเป็นรับออเดอร์แล้วก็ทำส่งค่ะยังไม่ได้เปิดหน้าร้านเอ่อทำมาสักปีหนึ่งถึงเปิดหน้าร้านค่ะ
ค่ะ ค่ะ นั่นหมายความว่าจุดเริ่มต้นอีกอย่างหนึ่งของการที่คนรู้จักขนมเรา มันจะต้องมาจากหนึ่งคุณแม่หรือว่าคุณย่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะ แล้วก็สองคือการที่เรามาต่อยอด แล้วก็การขายผ่านทาง Facebook หมายถึงว่ามันต้องเป็นปากต่อปากนะคุณผู้ชม
ค่ะ
เพราะยังไม่มีหน้าร้านให้ซื้อ
ใช่ใช่ค่ะใช่
ในรอบปีแรกที่ทำเนี่ยค่ะ ตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะว่าเออมันตอบโจทย์เราแล้วนะ
ก็ ครั้งแรกเลยที่เราโพสต์ขายเพื่อนๆ ก็มีทั้งเพื่อนเราเพื่อนแม่อย่างเงี้ยค่ะของแบบเพื่อนๆของทุกคนในครอบครัวเนี่ยมาช่วยเราอุดหนุน
ค่ะ อ่า
อ่าครั้งแรกเราก็อ่ะมีออเดอร์แต่ว่าพอเรามั่นใจก็คือเราเปิดไปกี่ครั้งเนี่ยทุกคนกลับมาอุดหนุนเราทุกครั้งเลยมันก็เหมือนแบบอ่ะเรามีลูกค้าประจำแล้วก็
อืม ค่ะ
ทุกคนชอบค่ะแล้วก็ช่วยแบบบอกเพื่อนบอกญาติพี่น้องมาอุดหนุนเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนั้น
อือฮึ เพราะฉะนั้นพอเป็นแบบนี้แล้วมันสร้างความมั่นใจให้กับเราไหมคะว่าเอาล่ะ
ใช่
ต่อไปฉันต้องมีหน้าร้านแล้วล่ะ
ใช่ค่ะพอทำมาสักปีก็มั่นใจว่าเราทำได้ค่ะเราก็เลยอ่ะลองดูสักตั้งหนึ่งค่ะ
อือฮึ อือฮึ แล้วตอนที่เริ่มต้นนะคะในการที่จะมีหน้าร้านแบบนี้ ทั้งเรื่องของสถานที่ตั้งเอ่ยทั้งเรื่องของเงินทุนเอ่ยดูแลบริหารยังไงคะ
ค่ะ แรกๆเราทำที่บ้านก่อน
ค่ะ
จากเงินลงทุนแค่วันละสองสามพันค่ะก็คือซื้อของมาทำเองทุกขั้นตอน
ค่ะ
พอจะเปิดร้านปุ๊บเราก็เอ่อเริ่มที่จะขอทุนจากคุณพ่อคุณแม่ก่อนค่ะ
ค่ะ
แล้วก็เอ่อเรียกคนเข้ามาทำงานหมายถึงแบบเอ่อรับคนมาช่วยทำงาน
อืม อืม อืม
ตอนนั้นน่ะมันก็เหมือนแบบว่าเราต้องลงทุนด้านค่าแรงด้วยเพราะว่ากะหรี่ปั๊บมันไม่ใช่แบบรับเข้ามาแล้วเขาทำเป็นเลยเดือนแรกอ่ะเราจะต้องสอนเขาอย่างเดียว
ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็จะจ่ายค่าแรงไปโดยที่เรายังไม่ได้งานค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้นก็คือสอนกันอยู่เดือนสองเดือนแล้วเราก็ถึงมาเปิดร้านค่ะ
ค่ะ อะฮะ หลังจากที่ได้ทั้งคนช่วยแล้วนะคะ ได้ทั้งเรารู้สึกว่าเรามั่นคงในการที่จะเปิดหน้าร้านแล้วเนี่ย เงินทุนก้อนแรกของการที่จะมาเปิดจุดนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ทั้งตัวของโรงงานด้วย ทั้งตัวของร้านด้วย เยอะไหมคะคุณแพร
ร้านแรกเลยใช้ประมาณสองแสนห้า
ที่ต้องพูดอย่างนี้นะ ร้านแรกนะสองแสนห้า
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดกี่สาขานะคะ
ตอนนี้มีสามสิบหกค่ะ
สามสิบหก นะคุณผู้ชมไม่ธรรมดานะคะ แต่ว่าร้านแรกเนี่ยคือตรงนี้เลยไหมคะ
อ่าไม่ค่ะเป็นใช่เป็นร้านเล็กๆอยู่อีก้ถนนหนึ่ง
ไม่ใช่ โอ แล้วเราค่อยขยับขยายอ่ะร้านแรก
ใช่ค่ะ
สองแสนห้า ณ
ค่ะ
ตอนนั้นเงินทุนเราพอไหมคะ
เอ่อช่วงแรกก็ยังไม่พอเราเราจะติดปัญหาเรื่องการหมุนเวียนเงินค่ะเพราะว่าบางทีเราทำธุรกิจเราเพิ่งเพิ่งเคยทำค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เราไม่รู้ว่ามันมีค่าใช้จ่ายแอบแฝงอยู่เยอะทั้งเรื่องของค่าแรงค่ะค่าใช้จ่ายอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เหมือนแบบทดลองทำไปเรื่อยๆค่ะก็ล้มลุกคลุกคลานอยู่นะคะในช่วงปีแรกก็
อืม ค่ะ
มีแบบว่าเออต้องหมุนเงินค่ะ
อืม
พอทำได้สักพักหนึ่งเราเราควบคุมรายจ่ายได้ก็แล้วพนักงานเขาก็ทำงานได้เยอะขึ้น
ค่ะ
ทำให้เรามีขนมขายเพิ่มขึ้นเราก็อยู่ตัวค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากร้านแรกขยายไปร้านที่สอง สาม สี่ ห้า จนกระทั่งมาตอนนี้ สามสิบ กว่าสาขาแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็ต้องใช้เงินทุนที่เพิ่มมากขึ้นแหล่งที่มาของเงินทุนของคุณแพรมาจากตรงไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็ตอนแรกอ่ะพอมาเป็นร้านหนึ่งแพรก็เริ่มขายแฟรนไชส์ในช่วงปีที่สามค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ก็มีเงินลงทุนจากแฟรนไชส์แต่ทีเนี้ยมันยังไม่มีเงินที่จะไปขยายโรงงานค่ะ
อืม
เราก็เลยแบบอ่ะไปหาแบงค์แบงก์ก็ให้เงินกู้มาก้อนหนึ่งแต่ว่าตอนนั้นอ่ะเราก็เช่าที่ทำโรงงานเราไม่มีหลักประกันก็เลยได้บสยมาค้ำ
ค่ะ ค่ะ ด- ด้วยความที่เราทำงานแบงก์มาก่อน เรารู้จักบสย.อยู่แล้วไหมคะ
ค่ะ ใช่เพราะทำสินเชื่ออยู่แล้วด้วย
<laughs>
<laughs> ทำสินเชื่อด้วยค่ะ
ค่ะ แล้วหลังจากที่เรารู้จักเขาอยู่แล้ว แล้วตอนนี้เรามาเป็นลูกค้าเขาแล้วเนี่ยค่ะ
ค่ะ
ในมุมหนึ่งของบสย.ที่เข้ามาช่วยเราเนี่ย กับผู้ประกอบการนะคะ อย่างตัวคุณแพรเอง มองว่าบสย.เนี่ยเปรียบเสมือนอะไร
เปรียบเสมือนคนที่มีบุญคุณต่อเราเลยนะคะเพราะว่าคือเวลาที่เราจะไปเอ่อกู้เงินแบงก์อ่ะบางทีเอ่อหมายถึงว่าการที่เราไม่มีหลักประกัน
ค่ะ
ค่ะมันก็จะทำให้เราเข้าถึงเงินยากเสร็จปุ๊บก็เอ่อ
อือฮึ
ตัวบสยเนี่ยก็คือเหมือนแบบเขาก็ต้องดูความตั้งใจของเราก่อนค่ะพอเขาเห็นว่าเออเราสามารถไปต่อได้
ค่ะ
เราก็เหมือนแบบมีมีคนที่มาช่วย support เราว่าเราจะทำธุรกิจต่อไปได้ขยายธุรกิจได้ประมาณเนี้ยบสยก็เหมือนแบบเออคนที่คนที่เชื่อเราเชื่อใจเราค่ะ
ค่ะ อือฮึ เป็นเหมือนกับเพื่อนแท้ว่างั้นอยู่ข้างๆเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ทุกวันนี้เป็นลูกค้าบสย.มากี่ปีแล้วคะ
ค่ะ เข้าปีที่สามแล้วค่ะ
เข้าปีที่สามแล้วเขาอยู่เคียงข้างตลอดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ก็มีโรงงานหนึ่งโรงงานที่สองแล้วค่ะ
อ๋อ แหม เป็นบสย.เองก็คงต้องยิ้มละค่ะ เพราะว่าผู้ประกอบการเนี่ยคือสามารถที่จะตั้งตัวเองให้มั่นคงรวมถึงขยายธุรกิจไปแบบนี้ได้นะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวก่อนที่จะไปถามถึงเคล็ดลับความอร่อย
ค่ะ
ถามถึงเรื่องของการทำธุรกิจจนกระทั่งมาประสบความสำเร็จแบบนี้ Key Success หรือว่ากุญแจแห่งความสำเร็จของขนมบ้านคุณย่าเนี่ยอยู่ที่ตรงไหนคะคุณแพร
คือจริงๆแพรอยากจะทำกะหรี่พับของบ้านคุณย่าให้มันแตกต่างจากกะหรี่ปั๊บทั่วไปค่ะก็คือหนึ่งเลยเอ่อเรื่องคุณภาพต้องใหม่สดทุกวันค่ะ
อืม
แล้วเราก็ไม่เคยมีขนมที่ค้างคืน
ค่ะ
ขายให้กับลูกค้าค่ะแล้วก็สองคือเราจะรักษาเอกลักษณ์เอกลักษณ์ของเราก็คือจะเป็นอ่าแป้งที่บางแล้วก็มีลายชั้นที่สวยงามมีจีบที่เล็กค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สามก็คือลูกค้าที่ได้ทานขนมของเราอ่ะจะต้องได้มีโอกาสทานกะหรี่ปั๊บร้อนๆซึ่งซึ่ง
อื ม
ถ้าเราเคยไปซื้อตามทั่วไป
ค่ะ
ก็อาจจะไม่ได้ทานของที่มันใหม่ร้อนใหม่สด
อาจจะชืดๆไปแล้วอืม
อ่าใช่ค่ะเราก็พยายามจะให้เขาได้ประสบการณ์การทานกะหรี่พับที่มันประทับใจแล้วก็รสชาติไม่เหมือนใคร
ค่ะ
ค่ะ
แล้วแนวโน้มหลังจากนี้หรือว่าอนาคตข้างหน้าของขนมบ้านคุณย่าในมุมของผู้บริหารอย่างคุณแพรเองเนี่ยค่ะ มีการวางอนาคตของร้านไว้ยังไงบ้าง
ค่ะก็จริงๆแล้วทุกวันนี้ยังมีคนสนใจที่จะแบบอ่าอยากได้แฟรนไชส์
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ตัวแพรเองก็อยากจะขยายเข้าปั๊มหรือว่าแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
อืม ค่ะ
หรือจะเขตโซนภาคอีสานเนี่ยค่ะก็มองไว้ว่าอนาคตเราอาจจะมีแบบทุกเส้นทางที่เดินทางออกจากภาคอีสานอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีขนมบ้านคุณย่าให้เขาแวะซื้อค่ะ
ค่ะ นั่นหมายความว่าบสยต้องอยู่เป็นเพื่อนกันต่อไป
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะ พูดถึงเรื่องของการทำธุรกิจไปแล้วนะคะ ทีนี้มาพูดถึงเรื่องของตัวขนมกันบ้าง เพราะว่าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ด้านหน้านะคะ เอ่อ รวมถึงกล่องเนี่ยค่ะ เนี่ย
ค่ะ
เขาจะเขียนว่า กะหรี่พัฟ
อืม
บางคนจะเรียกกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บแบบเนี้ย
ค่ะค่ะ
ที่เป็นกะหรี่พัฟเนี่ย เพราะอะไรคะ
พัฟมันก็คือการทำชั้นแป้ง
อืม
ก็คือการแบบเอ่อทับทบแป้งไปหลายๆชั้นแล้วก็รีดให้มันบาง
ค่ะ ค่ะ
อย่างถ้าเป็น puff and pie เงี้ยค่ะถ้าเราไปอบมันก็จะแตกออกมาเป็นชั้นๆ
อืมอืมอืม ใช่
อย่างถ้ากะหรี่ปั๊บทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเอ่อเน้นการทำเป็นลายมากนัก
อืม
ค่ะเพราะว่าหนึ่งเขากลัวแป้งมันจะร่วนแป้งมันจะแข็งเอ่อเขาอยากให้แป้งมันแข็งเพื่อที่จะมันได้อยู่ได้นาน
ค่ะ ไส้ไม่แตกอย่างนี้ด้วยนะคะอืม
ใช่ใช่ค่ะ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่เราขายของวันต่อวันเราก็เลยอ่ะทำเป็นพัฟที่มีความบางค่ะ
อืม แล้วมันมี layer มันมีเป็นชั้นๆน่ะนะคะ คือก่อนที่จะกินเข้าไปเนี่ย
ใช่
ก็เห็นถึงความสวยงามของเอ่อตัวขนม แล้วก็มันบ่งบอกถึงเรื่องของคนที่เขาทำเนี่ยเขาตั้งใจทำ และที่สำคัญคือฝีมือด้วย
ค่ะ
เพราะอย่างที่บอกว่าแต่ละคนเนี่ยกว่าจะพับได้ขนาดนี้นะคะคุณผู้ชม
ค่ะ
ต้องใช้การฝึก
ใช่ค่ะ
เทคนิค แอบบอกได้ไหมคะว่ามันอยู่ตรงไหน
อืม ก็จริงๆแล้วเราต้องโค้ชกันคนต่อคนก่อนที่เราจะปล่อยให้พนักงานมาทำขนมได้ค่ะ
ค่ะ
เราก็ต้องให้เขาฝึกแล้วเราก็ตรวจตรวจงานเขา
อืม อืม
คือทุกคนสี่สิบห้าสิบคนที่จะทำออกมาในรูปแบบเดียวกันหมดเพราะว่า
ค่ะ
อ่าถ้าเขายังทำไม่สวยเรายังไม่ปล่อยงานออกไปค่ะเราต้องโค้ชเขาจนกว่าเขาจะเป็นก่อนแล้วก็ทำได้สเปคที่เราต้องการก่อน
ค่ะ
แล้วเราก็มี คิว ซี ค่ะ มีคิว
อืม
ซี เดินตรวจงานว่าคนนี้ทำจีบใหญ่ไปจีบเล็กไปแป้งหนาไปอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ทำให้มันเป็นมาตรฐานเดียวกัน
มันอาจจะดูเหมือนจุกจิกนะคุณผู้ชมว่าแบบอุ๊ยขนมแค่ชิ้นเดียวเนี่ยมันจะต้องอะไรนักหนา แต่ คือ จะบอกยังไงดีล่ะ แอบแอบรู้มานะคะว่าค่าใช้จ่ายต่อการที่เราจะจ้างพนักงานหนึ่งคนกว่าที่จะได้ขนมแบบนี้ต้องมีความละเอียดต้องสวยงามด้วยนอกจากอร่อยแล้วต้องสวยงามด้วย
ค่ะ
เพราะว่าในมูลค่าของกะหรี่พัฟแต่ละตัวเนี่ยนะคะ ที่ลูกจ้างหรือว่าพนักงานของเราทำเนี่ย
ค่ะ
ให้ค่าจ้างเขายังไงคะ
ถ้าคิดง่ายๆก็คือชิ้นละหนึ่งบาท
ชิ้นละหนึ่งบาทแล้วต่อวันต่อคนเขาทำได้เท่าไหร่คะ
ใช่ เอ่อก็ประมาณพันถึงพันห้าร้อยชิ้นก็มีค่ะ
พันถึงพันห้าร้อยชิ้นชิ้นละหนึ่งบาท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นค่าแรงต่อวันก็คือ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย บาท แต่ขึ้นอยู่กับฝีมือแล้วก็ความชำนาญนะคะ
ใช่ใช่ ค่ะ
ซึ่งนอกจากความสวยงามของขนมแล้ว นอกจากขนมจะอร่อยแล้ว ทราบมาด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อสักครู่นี้ทางคุณแพรก็บอกว่าอยากจะให้ลูกค้าอย่างเราเนี่ยได้กินขนมแบบสดใหม่ทุกวัน ดังนั้น ถ้ามันมีของเหลือ
ค่ะ
เศษขนมเศษแป้งเศษไส้อย่างเงี้ยค่ะที่นี่ดูแลยังไงคะ
อือฮึ ขนมที่ขายถ้าเหลือในแต่ละวันนะคะเราก็จะแจกให้กับคนในชุมชนอย่างเช่นที่หน้ายาโมของเราอะค่ะ
ค่ะ
จะมีเพลงโคราช
อ่า
อ่าเขาก็จะร้องเพลงโคราชกันทุกวันวันหนึ่งสามสิบสี่สิบคน
ค่ะ
ขนมเราก็ไปอยู่ตรงนั้นถ้าเหลือนะคะบางทีก็อาจจะเป็นที่โรงพยาบาลหรือว่าคนที่เขามารอญาติ
อื ม ค่ะ
ที่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ค่ะ อือหือ
ก็เราก็เอาไปแจกตรงนั้นด้วยค่ะ
ค่ะ
แล้วก็แจกคนใกล้เคียงในชุมชนของเราเนี่ยแหละค่ะ
คือจะบอกว่าถ้าอย่างนั้นเราใช้คำว่าเหลือไม่ได้เลยค่ะเหมือนกับเราแบ่งส่วนหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมที่แบบมันอาจจะเกินออเดอร์หรืออะไรเงี้ยนะคะเพราะถ้าใช้คำว่าเหลือมันคงไม่ได้จริงเพราะทุกตัวที่เขาทำเนี่ยคือตั้งใจทำทุกตัวอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรียกว่าแบ่งดีกว่าแบ่งปันกันดีกว่าส่วนที่มันอาจจะเกินออเดอร์มาหรืออะไรเงี้ยนะคะเราก็เอาไปแบ่งปันให้กับชุมชน
ค่ะ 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 ค่ะ
ในมุมหนึ่งของชุมชนที่เขาตอบรับกลับมากับเรื่องของขนมบ้านเราเป็นยังไงบ้าง
ค่ะเขาดีใจนะคะทุกครั้งที่แบบว่ารถเราไปจอดตอนเย็นเนี่ย
อ่า
<laughs> เขาจะวิ่งมาใช่ใช่ค่ะ
<laughs> มาแล้วอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ก็ก็ก็ดีค่ะเหมือนแบบบางทีเขาร้องเพลงโคราชแล้วแบบเราไปแจกขนมอยู่เนี่ยเขาพูดถึงขนมเราด้วยบางครั้งค่ะ
อ๋อ
ประมาณนั้น
เป็นการเหมือนช่วยประชาสัมพันธ์ไปอีกนะคะพอฟังแบบนี้แล้วเนี่ยที่อื่นจะเอาไปใช้บ้างก็ได้นะคะเพราะว่าในมุมนึงคือนอกจากเอ่อเป็นการทำให้เรามีรายได้แล้วมันยังเป็นการเหมือนกับช่วยเหลือชุมชนแล้วก็เป็นการประชาสัมพันธ์ของของเราออกไปโดยที่เราไม่ต้องเสียค่าประชาสัมพันธ์อะไรทั้งนั้นเลย
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันเป็นการพูดปากต่อปากออกไปนะคะเพราะฉะนั้นถ้าใครอยากรู้ว่าขนมบ้านคุณย่าเนี่ยอร่อยขนาดไหนต้องมาชิมนะคะเพราะว่าย้ำตั้งแต่ตอนที่เปิดรายการแล้วค่ะว่า นครราชสีมาหรือว่าโคราชไม่ได้มีดีแค่ผัดหมี่เท่านั้นแต่ว่าขนมกะหรี่ปั๊บบ้านคุณย่าก็อร่อยไม่แพ้กันเพราะฉะนั้นให้คุณแพรนะคะได้ฝากร้านกับคุณผู้ชมเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากขนมกะหรี่พัฟโคราชนะคะกะหรี่พัฟที่ไม่เหมือนใครค่ะมีความแป้งบางกรอบแล้วก็ไส้แน่นนะคะสดใหม่ทุกวันค่ะอยากจะให้ ทุกๆคนได้ลองมาทานดูแล้วก็จะประทับใจในขนมของเรานะคะซึ่งขนมกะหรี่พัฟโคราชตอนนี้ก็เป็นของฝากให้กับคนทั่วไปเลยที่มาเที่ยวโคราชแล้วก็เป็นของฝากของคนโคราชเอาไปมอบให้กับ คนที่รู้จักแล้วก็ไปมอบในโอกาสสำคัญต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วยนะคะ
แล้วก็อยากให้พูดถึงเพื่อนคู่คิดอย่างบสย.อีกสักนิดนึงค่ะเผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูอยู่อาจจะกำลังเป็นผู้ประกอบการที่กำลังมองหาว่าเอ๊ะฉันก็อยากมีเพื่อนดีๆแบบนี้ให้คุณแพรช่วยพูดหน่อยค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะก็สำหรับคนที่ทำธุรกิจนะคะถ้าสมมติว่าเรามีความตั้งใจที่จะขยายกิจการก็หนึ่งเราก็ หมายถึงว่าเตรียมตัวเองให้พร้อมก่อนวางแผนก่อนค่ะว่าเราจะขยายกิจการยังไงให้มันอยู่รอดแล้วก็ยาวนานค่ะทีนี้ก็เราก็อาจจะต้องหาแบงค์ดีๆสักแบงค์หนึ่งค่ะมาช่วยที่จะทำให้เราได้ต่อยอดค่ะแล้วก็
อืม
เมื่อเมื่อเราเมื่อเราทำธุรกิจโดยที่เราไม่มีหลักประกันเนี่ยยังไงบสยเขาก็จะมาช่วยค้ำประกันให้เราอยู่แล้วค่ะ
อืม ค่ะเมื่อบสยช่วยแล้วนะคะ ผู้ประกอบการที่น่ารักอย่างคุณแพรก็จะเป็นลูกค้าต่อเนื่องไปแบบนี้แหละค่ะ ก่อนที่จะลาคุณผู้ชมไปนะคะ ตอนนี้นอกเหนือจากกะหรี่พับแล้วเรามีขนมชนิดอื่นๆอีกไหมคะคุณแพร
ค่ะ ค่ะในร้านตอนนี้ก็มีเปี๊ยะค่ะขนมเปี๊ยะ
อืมอือหือ
เป็นแป้งบางเหมือนกันค่ะแล้วก็จะมีคุกกี้บ้างค่ะประมาณนี้
ค่ะ ก็แตกลายกันไปนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะได้ฟังคุณแพรผู้ประกอบการอีกหนึ่งท่านพูดมาแบบนี้แล้วนะคะ ก็อยากจะย้ำเลยล่ะค่ะว่าเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ อย่างคุณแพรเนี่ยก็เริ่มต้นจากความใกล้ชิดในครอบครัว เริ่มต้นจากความชอบนะคะ แล้วก็ขยายออกมาเป็นธุรกิจจนทุกวันนี้เนี่ยสามารถที่จะดูแลครอบครัวนะคะ รวมถึงดูแลพนักงานได้อีกหลายร้อยคนนะคะ และที่สำคัญยังสามารถขยายสาขาออกไปอีกด้วย เริ่มต้นจากที่คุณแพรบอกว่าที่เราทำเองวันละ สองพัน สามพัน บาท แต่ว่าทุกวันนี้เนี่ยมูลค่ามันมากกว่านั้นนะคะ
ค่ะ
จากความตั้งใจจริงๆค่ะ เดี๋ยวก่อนที่จะลาคุณผู้ชมไปนะคะ เราจะพาคุณผู้ชมไปเยี่ยมชมโรงงานด้านล่าง ไปดูค่ะวิธีการขั้นตอนกระบวนการทำนะคะ ว่ากว่าที่จะได้ขนมหน้าตาน่ากินแบบนี้เนี่ยมันไม่ใช่ง่ายๆ และนี่แหละค่ะคือทั้งหมดนะคะของขนมบ้านคุณย่าค่ะขนมที่เริ่มต้นจากความรักนะคะ แล้วก็ทำให้คนที่รักการกินขนมได้รู้เลยนะคะ ว่าความแตกต่างของขนมที่ทำออกมาด้วยหัวใจเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ และนี่คือทั้งหมดนะคะของการที่เรามาพูดคุยกับผู้ประกอบการในวันนี้ วันนี้เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ต่อให้นานสักแค่ไหน กี่สิบปีที่โลกจะหมุนไป เราจะมีแค่เพียงคุณ ขอสัญญาจะดูแล จะคุ้มครองคำจุนและ take care ให้คุณก้าวไปอย่างมั่นคง จะเป็นที่หนึ่งในใจคุณตั้งแต่วันที่ได้เจอ เราก้าวไปด้วยกัน เราพร้อมให้สัญญา จะทำให้ดีกว่าเมื่อวาน
อ่ะบสย Fast and First พร้อมจะเป็นที่หนึ่งในใจของใครต่อใคร ก็แล้วทำไมจะไม่เป็นที่หนึ่งในใจคุณ บสย Fast and First ต่อให้เวลามันผ่านไปยาวนานอนานสักแค่ไหน คงจะมีแค่เพียงเธอ คนเดียวเท่านั้นในใจไม่เปลี่ยนแปลง
ต่อให้นานสักแค่ไหน กี่สิบปีที่โลกจะหมุนไป เราจะมีแค่เพียงคุณ ขอสัญญาจะดูแล จะคุ้มครองคำจุนและ take care ให้คุณก้าวไปอย่างมั่นคง
บสย Fast and First
เราจะเป็นที่หนึ่งในใจคุณ